โรคตับไม่ได้เจ็บที่ตับ มาดูสี่สัญญาณที่บอกว่าตับของคุณกำลังแย่ สัญญาณที่ 1 นอนเยอะ แต่ยังรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียทั้งวัน นั่นอาจหมายถึงตับเริ่มล้า เพราะตับคืออวัยวะหลักในการเปลี่ยนของเสียและสารพิษให้เป็นพลังงาน เมื่อการทำงานของตับช้าลงของเสียจะสะสมในเลือด สัญญาณที่ 2 กินของมันของทอดของหวานแล้วแน่นท้อง ท้องอืดบ่อยๆ ซึ่งหลายคนคิดว่าเป็นอาการอาหารไม่ย่อย แต่จริงๆ แล้วตับมีหน้าที่ผลิตน้ำดีเพื่อช่วยย่อยไขมัน ถ้าตับเริ่มเสื่อมการผลิตน้ำดีจะลดลงทำให้ไขมันจะถูกย่อยยากขึ้น สัญญาณที่ 3 น้ำหนักขึ้นง่ายทั้งที่กินน้อย เพราะเวลาตับจัดการไขมันไม่ไหว ไขมันจะถูกเก็บสะสมไว้ในเซลล์ตับ และนี่แหละค่ะจุดเริ่มต้นของภาวะไขมันพอกตับ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องความอ้วน แต่ยังส่งผลต่อระบบฮอร์โมนและการเผาผลาญทั้งหมด สัญญาณที่ 4 นอนหลับไม่ดี ตื่นบ่อยช่วงตี 1ถึงตี 3เวลานี้เป็นช่วงที่ร่างกายเข้าสู่โหมดล้างพิษโดยเฉพาะตับ ถ้าคุณตื่นบ่อยช่วงนี้ หรือหลับไม่สนิท นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าตับกำลังทำงานหนักเกินไป ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ตั้งแต่ 2 ข้อขึ้นไป เริ่มดูแลตับได้แล้วค่ะ ในทางการแพทย์จีนการดูแลตับจึงถือเป็นพื้นฐานของการดูแลสุขภาพ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสมดุลตับ ตับดีสุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ